เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีได้รับมอบชุด พี พี อี สีจีวร สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะคะ สี่ เอ่อ เจ็ดสิบสี่ วัดในจังหวัดปทุมธานีนะคะ ผู้เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยมีพระมหานพพร ปุญญชโย เปรียญธรรม เก้า ประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายค่ะ ท่านก็ได้มอบนะคะ เอ่อ ชุดเหล่านี้นะคะ เอ่อ เรียกว่าชุด พี พี อี สีจีวรนี้ให้กับทางคณะสงฆ์นะคะ อ่า ซึ่งก็เป็นตัวแทนจากวัดพระธรรมกายนะคะ รวมถึงคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกด้วย อ่า ก็มอบไว้ณวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ในการนี้นะคะ ยังได้มอบชุด พี พี อี ถวาย เอ่อ แด่พระมงคลวโรปการนะคะ หรือ หรือหลวงพ่อชำนาญ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดชินวรารามวรวิหาร จำนวน สองร้อย ชุดด้วย และถวายแด่คณะสงฆ์อำเภอเมืองปทุมธานีอีก สามสิบ เอ่อ ขออภัยค่ะ ห้าสิบ ชุด โดยมีพระมหาปัญญา ปัญญาวโร เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเป็นผู้รับถวายค่ะ ทางด้านของพระมหานพพร ปุญญชโย ท่านก็ได้กล่าวว่า ทางวัดพระธรรมกายได้จัดเตรียมชุด พี พี อี สีขาวและสีส้มกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชุด โดยเบื้องต้นนี้ก็ได้มอบถวายแด่พระภิกษุด่านหน้านะคะ ที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างนี้ ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี แล้วก็ได้นำถวายกับวัดนะคะ ที่แจ้งความประสงค์เข้ามาต่อไปค่ะ ซึ่งการช่วยเหลือนี้นะคะ ก็จะดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่หยุดเลยค่ะ จนกว่าสถานการณ์ต่างๆ นี้ก็จะคลี่คลายนะคะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ กับทุกท่านที่มีส่วนในการ เอ่อ ช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยค่ะ สาธุค่ะ